คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางเลขเด็ด เลข9เซียน อาจารย์บอล และพลัง2สูบ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของอาจารย์บอล เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแน่นอนค่ะ งวดล่าสุด 16 กุมภาพันธ์ ให้เด่น 4 รูด 4 และให้ 2 ตัว 4 3 ก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ มาดูกันต่องวด 1 มีนาคม อาจารย์บอลให้เด่น 9 รูด 9 2 ตัวให้ 92 94 กับ 95 ฟันเด่นเน้น 96 3 ตัวมี 669 กับ 965 ให้เด่นเน้นทาง 9 เหมือนกับแอดกุ้งเต้นและแอดบีวนา แต่คู่เด่นจะไม่ตรงกับแอดกุ้งเต้นเลยนะ จะมี 94 ที่ตรงกับแอดบีวนา และ 94 ยังตรงกับเลขหลุดวงในด้วยค่ะ สำหรับ 92 ก็ตรงกับอาจารย์นอตตี้ และ 96 ยังตรงกับอาจารย์อาจและแอดเบดพารวย ยังมีเลข 3 ตัว 965 ที่ตรงกับเลขลับวงในกองสลาก เป็นใบแรกที่แอดมินนำมาลงเลยนะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์บอลจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ จากที่ได้พูดถึงเลขลับวงในกองสลากไปเมื่อกี้ ซึ่งแอดมินก็เห็นว่าเขามีออกมา 5 ใบแล้วนะ ตามนี้เลยค่ะ อันไหนของแท้ของปลอมตอนนี้ก็สับสนไปหมดแล้วเหมือนกัน แยกไม่ออกเหมือนกัน หรือว่าจะปลอมทั้งหมดเลยไหม เอาเป็นว่าก็แคปไว้ดูกันเล่นๆก่อนแล้วกันนะ ไปดูแนวทางของเลข9เซียนกันต่อเลยค่ะ เป็นข้อมูลใหม่ เห็นว่าในงวด 1 กุมภาพันธ์เขาเข้าเลขเด่นเลข 6 และแตก 3 ตัว 063 ตรงเป๊ะ และล่าสุด 16 กุมภาพันธ์ก็เข้าเลขเด่นเลข 5 และ 935 ก็เข้า 3 ตัวกลับด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าแอดมินไม่เคยเห็นแนวทางนี้มาก่อนนะ แต่ถ้าไม่เอามานำเสนอ แล้วเลขเข้าอีกในงวดนี้ ก็เดี๋ยวจะเสียดาย ดังนั้นมาดูกันต่องวด 1 มีนาคมเลยค่ะ เลข9เซียน งวดนี้ให้เด่น 7 วิ่ง 7 รูด 7 3 ตัว เม็ดเดียว 971 ถ้าตัดเล่น 2 ตัวจะได้ 97 91 กับ 71 นะคะ รูปแบบของเขาก็มีความคล้ายกับม้าเร็วเลยนะ ไม่รู้ว่ามาจากเจ้าของเดียวกันไหม หรือว่าเขาแค่ย้ายค่าย ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดากันไปค่ะ เอาเป็นว่าขอให้เข้า 3 ตัวอีกสักงวดแล้วกันนะ มาลุ้นกันว่าเลข9เซียนจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ และมาปิดท้ายกันกับแอดเกียรติศักดิ์พลัง2สูบ ซึ่งแอดมินจัดมาให้ตามคำขอที่ FC ขอเข้ามาเลยนะ จะบอกว่าสำนักนี้แอดมินก็เห็นแนวทางเข้ามาตั้งแต่งวด 1 กุมภาพันธ์แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เขามีแนวทางออกมาหลายใบมาก ก็กลัวว่าจะเก็บให้ไม่หมด เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ สำหรับผลงานล่าสุดของเขาทั้ง 3 งวด ก็เข้ามา 3 งวดติด 17 มกราคมเข้าทั้ง 79 และ 61 มาทั้งบนและล่าง 1 กุมภาพันธ์เข้า 09 และ 16 กุมภาพันธ์ก็เข้าทั้ง 95 และ 43 มาทั้งบนและล่างเหมือนกันค่ะ แนวทางของเขาจะมีออกมาหลายใบแบบนี้เลยนะ งวดนี้มาตามกันต่อ 1 มีนาคม แอดเกียรติศักดิ์พลัง2สูบ ตอนนี้แอดมินเห็นทั้งหมด 5 ใบนะ ปล่อยชุดแรกออกมาในงวด 1 มีนาคม มี 696 6996 66 กับ 99 ชุดเน้นหางเดียว 6996 ให้กัน 99 เลขน้องกุมาร ให้ล่าง 25 แปลงได้ 2552 กับเลขเบิ้ล 55 อีกใบหนึ่งน้องกุมารให้ 3 ตัว 698 คูณ 6 หาง ถ้ามาล่างก็จะมี 6886 6996 และ 8998 สำหรับชุดสรุปเลขบน 3 ตัว 596 คูณ 6 หาง 2 ตัวมี 5995 5665 และ 6996 เน้นบน 6996 กับ 99 จริงๆ ตัวเลขของเขาไม่ได้เยอะนะ แต่แค่มีหลายใบ แอดมินขอสรุปทั้งหมดอีกที เพื่อที่จะได้ไม่งง ซึ่ง FC ก็ไม่น่าจะงง แต่แอดมินนี่แหละที่งง สรุปว่าเลข 3 ตัวจะมี 696 698 และ 596 2 ตัวมี 6996 66 99 2552 55 6886 8998 5995 และ 5665 อันนี้คือสรุปตัวเลขทั้งหมดของเขา ถ้าไม่มีเพิ่มเติมมาอีกนะ ซึ่งเลข 696 596 และ 6996 ก็จะตรงกันเลยกับอาจารย์บอลนะคะ และ 6996 ก็ยังตรงกันอีกกับอาจารย์อาจและแอดเบดพารวย มาดูกันว่าแอดเกียรติศักดิ์พลังสองสูบ จะเข้าอีกเป็นงวดที่ 4 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น ซึ่งการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ